เอาป้าดวงไปตัด บักมี่
ดูดิ
ตัดบักมี่ไปแกง บักมี่ดกดกค่ะ
โอ้ย
เอาหน่วยเอาหน่วยอย่าเอาหน่วยแก่คักเด้อ
อันนี้มันแก่หรือนี่หน่วยนี่แก่ดิน
นี่เอาหน่วยซ้ำนี่ไปแกงนี่นี่นี่
นี่แมนแม่ทำนี่
จ้า
ถือว่าเอาทาง
อันนี้แก่แล้วนี่ตาตีแล้วนี่
แมนตาตี
อันนี้แก่แล้ว อันนี้ก็แก่แล้วนี่ ตาตีแล้ว นี่เอารุ่นนี้เอา
พี่มาเอาทางพี่
รุ่นนี้กับรุ่นนี้จ้า
อันนั้นไม่เป็นแต่ไม่มี
จ้า
เนี่ย ดูดิ
เอ๊ะดกอุบาทอุบาย ป้าดวงสิตัดอันนี้
เอาว่าหน่วยนี่เนาะ
ตัดอัน
นี่เอาหน่วยจังสิ บ้านแกเรียงสิ
หน่วยนี่บ่คือตาตีแล้วล่ะ
แม่นปะ ฮะก็จังหวะนี่เจ้าของเพิ่นก็บ่มาเมืองเด้คำผู้เพิ่นรู้จักเจ้าของสวนก็ได้
นั่น ตามันอยากใหญ่เลยเด้นั่น
เอาหน่วยนี่คือสิเอาหน่วยนี่
นี่รุ่นนี่ป้าดวงนี่นี่นี่ นี่รุ่นนี้ นี่รุ่นนี่แกงนี่นี่นี่ตาที่ทีนี่
ไหน มันยังไม่มีเม็ด ไปแกงไม่อร่อยนะถ้ามันยังไม่มีเม็ดอ่ะ
เหรอ โอ้บอกอ้าวสัน
เออ นี่เขาจะเอาประมาณนี้
เออหน่วยนี้ก็ได้เออโอเคใช่
เออหน่วยนี่พอดีเห็นปะ
เออเอาตัดเอา โอ้ย
เอาว่าหันท้ายไปว่าหัน
ให้แล้วจ้ะเอาตัดเลยเอาจักหน่วย หำมันก็มีบักหำบักมี่ไปตำใส่บักทัน
เออ
เนี่ย
นี่หน่วยนี่แกงได้
นี่ก็แกงได้ นี่หำบักมี่เนี่ยไปแกงใส่บักทันโอ้ไปแกงพะนะ <laughs> ไปตำใส่หันบักทัน
ลูกนี้กำลังดีเนาะไปแกงนี่เนาะที่ยังไง นาเพชรอยากว่ามาเมืองได้ไปยัง
มันจากตาตีโพดบ่
ไทยเมืองราชบุรี
เอาป่าไปตัดเอาเบิ้งข้างนั้นกันนะ อุ้ยมันดกโพดต้องแต่งมันออกได้นี่เด้อ
แม่นต้องแต่งมันออก นี่มาเอาลูกนี้
คุณน่ะมันดกโพดอู้
ยาย นี่นี่นี่ จะสอยขนุนแล้วนะคะ
เออลูกนี้ก็ได้เออ
จะสอยขนุนแล้วนะคะ จะไปแกงใส่ซี่โครงหมูค่ะ
คุณน่ะ ใส่ดูเออนี่
ใครจะกินก็มาเลยนะคะ
แกงใส่ซี่โครงหมูพอดีเลย
แกงใส่ซี่โครงหมูใครจะกินมาเลยค่ะ
ข้างล่างนี่เด้ข้างล่างก็ดกเกินเนี่ย
ข้างล่างก็เยอะแยะเลย
คุณน่ะ กิ่งบักใหญ่เลย แม่ป้าดวงเหยียบบ่นี่มาเบิ่งแน่เออ
บ่ เอ้ย
นี่แม่ ลากขี้ดินอยู่นี่แม่คุณน่ะ
เนาะ
คุณน่ะ
ก็เห็นมันสนุกละ
<laughs> เดินเหยียบย่างเหยียบโอ้ยคุณ เอ้ยดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ยดูอ่ะป้าดวงตกแต่งให้หน่อย
เดี๋ยวตัดไป
มันใหญ่มันหนักโพด
นี่ตัดมันทิ้งเลยไงลูกนี่ แล้วดูมันดำแล้ว
ตั
มันอยู่เบียดเบียดกันไง
ดออกซะมันเบียดโพดมันแย่งอาหารกันมันสิบ่ตึงแหม คุณน่ะ
สามลูกก็พอแล้ว แกงเอาแต่กี้เขาเห็นแล้วยังเดี๋ยว
อ่ะ
นี่จะไปแกงซี่โครงหมู
เออแกง
เยอะแยะเลยแกงที่ใส่ซี่โครงหมูตั้ง3
โอ้มัน
ลูก
แม่เจ้าเงียนขึ้นพุ่นน่ะ เงียนขึ้นข้างบนเนี่ยพุ่นน่ะ มึงเด้เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พุ่นน่ะ
โอ้โห โอ
ป๊าดทั้งต้นนี่ไหม
้
ได้เป็นหลายลูกอุบาทได้เด้ อ่ะ
เอาหำมันออกเนาะ
เอาหามันออกซะปะ
เอาหำมันออกเอาหำมันออก
ตกแต่งหำมันออก
นี่เอาไว้ลูกนี้นะใช่ไหม
เออเอาไว้ลูก
เออเอาไว้อย่างนั้น
เดี๋ยวมาเบิ่งข้างล่างนะหำข้างล่างก็เยอะเด้อนั่น นี่ข้างล่างนี่ประดวงนี่ อู้ตกแต่งเอาหำออกซะเนี่ยนะ
เอาหำนี้ออกเนาะ
เนี่ยเอาออกรวดเนี่ย
เพราะว่า2 ลูกมันจะได้โต
ใช่
นี่เราเอาออกหมดเลยเนาะนี่เนาะ
ออกเลยนั่นน่ะ นะอันนี้อีกหำหนึ่งให้ลูกโตนี่ นี่เลย
ที่มันบอกนี่คือ
นั่นแหละ
เฮาแตง
พุ่นน่ะข้างล่างพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะป๊า
ปู
ดเป็นพุ่มเป็นพวงดึงขึ้น
ดูสิ มันปูดินเลยดูสิอันนี้
โอ้ย ดกโพดดกโพ นั่นแหละตัดออกโลดป้านั่นอ้าวมันคือมีอัน
มันได้เสาะแล้ว
อู้นี่
นี่มันคืออะไรมันนะ
หำมันนั่นล่ะ หัวล้อหำบักมี่มันหำเยอะจัง คุณน่ะ นี่ พวกนี้เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่นี่ โอ้ย ป้ามาตัดหำฟังนี่แน่นี่
อันนี้ก็ตัดทิ้งมะนาว
ถ้าหำข้นแบบนี่ก็สิคักเนาะ อันนี้หำบักมี่นะคะ
นี่บอกเอาออกบอก
นี่ออกรถป้านั่น
เพราะให้พวกนี้มันโต
ใช่
แต่ลูกนี้มันจะแก่แล้วนี่เอาลูกนี้ไปแทนไหมนะ
เอาลูกเอาหำเลี้ยวออกเออโอเค
เอานี่ออกนะ เอาหำเดียวออก
หำเดียวออก
ให้มันเหลือหำเดียว
<laughs> เนี่ยหำแซงออกมานี่ก็เอาออกรถนี่นี่
แต่งมันไปเลย
นี่ นี่หำ
นาเพชร
เนี่ย
นาเพชรลูกนี่มันแก่ไปตามันตีแล้วนี่ มันแล้วแต่ บ่แมนแล้วแต่บ่แมนนะเพชรมันแล้วแต่ต้นมันนี่ แล้วแต่พันธุ์มัน แล้ว
เดี๋ยวกระลอกกะสิกินอีก
ว่ามันจะแก่เลยอย่างเงี้ย
มันตาตีมันแก่แล้ว
บ่แก่
ป้านี่
เมื่อจะเอาหำออก
ป้าเอาหำที่มีอันขนกันหน่อยแน่ๆนี่ออกเท่านี้นั่นมันบ่ตึงแล้วนั่นเห็นบ่
อ๋อ
นั่นแหละนั่นเห็นบ่โลนออกเลยนั่น
ใช่มันสิห่วงแล้ว
มันสิห่วงแล้วนะ
หำมันมีคุณภาพแล้ว <laughs> หำไม่มีคุณภาพแล้วจ้าพอหยิบแล้วก็ร่วงเลย
นั่นแหละ <laughs> นี่เองเนี่ย ออกเลยเนี่ยหมดสภาพแล้วนั่น
เออ แหมพอจับแล้วร่วงใส่มือเลย
ร่วงใส่มือเลยน่ะ
เออไม่มีคุณภาพจริงๆเลย
แล้วก็อันบนนี่ก็ดำๆนี่เอาออกเลยนี่ตัวเนี้ย
นี่เหรอ
นั่นแหละ ตัดทิ้งเลยนั่นแหละ อีกหำที่สองนั่น หำบักมี่นะคะไม่ใช่หำอย่างอื่นนั่นแหละ ปะทู งามหายบาทที่นี่
เอาทางนี้ออกไหมหำมันนี่ มี3 อันนี่
เอาออกรถป้า เห็นไหม ตัดถิ่มอย่างเดียวหามันนะ นี่ออกซะนี่ ตัดให้เพิ่นได้นี่ นี่ นี่
ไหน
จ้ะ เออ นั่น เห็นบ่ งามแล้วบัดที่นี่ คุณน่ะ โอ้ย ดกคักดกแน่
เอาไว้ตอนนี้เนาะ
มีอีกบ่ข้างล่างนะ
บ่
หมดแล้วติ
หมด
ของบุญบุญซอย
แต่ว่าลูกนี้แม่กลัวมันไม่แก่
เนาะ แต่ตามันตีเหรอเด้ค่ะ
ฮะ
ตามันตี
เอาบ่ สิตัดไปตัดให้
บ่ หนูบ่เอา
เอาไปพ่อใหญ่ฟาง
หนูกินบ่มีหม่องอันเฮ็ดกิน
เอาไปกินสุกไหม ไม่ได้กินแกงดิ
นั่นล่ะ คุณน่ะ
คนท้องคือพังพังพังเนี่ย คือสิตัด
สิกระลอกสิ
โอ้ย ไอ้นี่มันอัน มันเหี่ยวเลยเว้ย นี่
โอ้ย ขวนดำเลย
ขวนมันดำนะ มันเหี่ยวไหม
โอ้ย ขวนดำแล้ว นั่น เอาลงแล้วนั่น คุณน่ะ
เอาไปนั่นเด้อ เอาไปเด้อ จะให้มาดามนี่ละ
คุณน่ะ สิเอาไปจังใดมาหนักแท้ บักมี่หน่วยหนึ่งจักโล
ขี้คร้านปอก
<laughs> เฮ้ย
อยู่ผู้เดียว เอาไปให้หมู่อยู่คอนโดกิน
เออ นั่นล่ะ ซอยออกซะก่อน งาม พุ่นข้างล่างพุ่นบาดที่นี่ เต็มพั่ว เป็นพั่ว
นี่ มาดูหำตรงนี้
โอ้ย อย่างนี้ เอาออกซะป้าดำๆ นั่นน่ะ
เนี่ย เออ อันนี้ก็หำไม่มีคุณภาพแล้วนี่
เออ น่ะ แต่บ่ออกมันก็บ่สุ บ่ตึงบ่หยัง
เอาซะหน่อยนี่ เห็นบ่ล่ะ อันนี้หำนี่ก็เอาออกซะเพียง
เออ มันบ่ตึงดอก บ่ใหญ่ดอกนั่น อัน เป็นไข้เนี่ย อัน ไอ้ลูกนี้นะ คือเป็นบาดๆ เป็นแผลนี่มันจะ
มันหยดใส่เฉย บ่ เอา มันพอได้อยู่ เอาไว้ซะ
ตกแต่งเรื่องข้างล่างนี่อีก นี่ นี่ น้อยๆ นั่น เห็นบ่ คุณน่ะ เอ้ย เอาปานใดบัดนี้
งามปานใด
งามปานใด ตกแต่งให้แล้ว
เอาหำที่ไม่มีคุณภาพออกแล้ว
เออ เหลือไว้แต่หน่วยอันนั้นบัดที่นี่ โอเคแล้ว งามแล้ว
ที่มีสอน แกงบ่หมดดอกสามหน่วย
คุณน่ะ
อยู่บ้านเฮาเขาเจ้าแพงที่หยังนี่ดิ เขาเจ้าบ่ให้ไปแตะต้องของเขาเจ้าดิ
แม่น
บ้านเฮานี่บ่อึดแล้ว
แม่น
แม่นอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าแพงดินะพี่ เขาเจ้าบ่ให้ฟันถิ่มสิเด้อ
แพงไว้แล้ว อยู่บ้านเฮาบ่ยอมให้ถิ่ม
บ่ให้ถิ่ม บ่ให้ไปฟันของเขาเจ้าถิ่มสิ บ่ดี บ่ว่าแต่หำดิ ไข่เราบัดที่นี่ดี เราบัดที่นี่สิใหญ่อยู่ดอกเนาะ
จ้า ใหญ่อยู่ดอกบัดนี้ ว่าหันมันดกเกินไป